สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณพาฝันปิ่นทองและดิฉันวาทินีสักกลางค่ะ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะคะสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้มอบเครื่องนุ่มห่มกันหนาวจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ชุดในโครงการเสมารวมใจต้านภัยหนาวในพื้นที่ประสบภัยหนาวที่จังหวัดขอนแก่น นายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศน.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกศน.จังหวัดขอนแก่นได้เดินทางไปมอบเครื่องนุ่มห่มกันหนาวที่ศูนย์การเรียนชุมชนเทพารักษ์โดยมีนางสาวอัชลาสากระจายผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นคณะกรรมการชุมชนและบุคลากรกศน.เมืองขอนแก่นให้การต้อนรับและได้มอบเครื่องนุ่มห่มผ้าห่มเสื้อกันหนาวจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบชุดช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองบุคลากรกศน.ที่ประสบภัยหนาว ต่อมานายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศน.และคณะผู้บริหารกศน.จังหวัดขอนแก่นได้เดินทางไปมอบเครื่องนุ่มห่มกันหนาวอีกหกร้อยชุดให้แก่นักเรียนนักศึกษาและประชาชนผู้ประสบภัยหนาวณที่ว่าการอำเภอหนองสองห้องโดยมีนายจารึกกล่าวประเสริฐในอำเภอหนองสองห้องและนักเรียนนักศึกษาบุคลากรกศน.ให้การต้อนรับ จังหวัดขอนแก่นได้รับการประกาศให้เป็นเขตประสบภัยพิบัติฉุกเฉินภัยหนาวและมีสถานการณ์ที่จะทวีความรุนแรงขึ้นเนื่องจากอุณหภูมิได้ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องบางพื้นที่มีอุณหภูมิลดลงเหลือ เก้า องศาเซลเซียสเป็นเหตุให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาเด็กและเยาวชนได้รับความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนดังกล่าวจึงได้มอบหมายให้สำนักงานกศน.ดำเนินการมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองและบุคลากรกศน.เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง
กระทรวงศึกษาธิการได้จัดโครงการโดยพระท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านจตุรนต์ฉายแสงและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเสริมศักดิ์วงศ์ปานิช ได้กำหนดนโยบาย เสมาร่วมใจต้านภัยหนาวโดยเฉพาะให้สำนักงานกศนเนี่ยออกมารับผิดชอบดูแลความหนาวของพี่น้องประชาชนโดยหาผ้าห่มมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในสี่จังหวัด จังหวัด ขอนแก่นอุดรหนองคายและหนองบัวลำพูแต่วันนี้สำนักงานกศนได้ดำเนินการตามโครงการโดยเฉพาะมาแจกผ้าห่มที่ จังหวัดขอนแก่นสองจุดนะครับจุดแรกก็คือชุมชนเทพารักษ์จุดที่สองก็คือที่อำเภอหนองสองห้องนะครับรวมผ้าห่มทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบผืนนะครับที่ดำเนินการแจกในวันนี้นะครับสำนักงานกศนก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเพื่อพี่น้องประชาชนในการช่วยเหลือภัยหนาวนะครับโดยเฉพาะที่ขอนแก่นนี้อุณหภูมิต่ำกว่าสิบห้าองศามาหลายวันแล้วนะครับโดยเฉพาะ ท่านนายอำเภอก็บอกผมว่า วันนี้ อุณหภูมิต่ำถึงเก้าองศานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผ้าห่มที่ทางสำนักงานกศนดำเนินการตามโครงการเสมาร่วมใจต้านภัยหนาวนี้จะเป็นผ้าห่มที่มาช่วยบรรเทาความหนาวให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดขอนแก่นนะครับ
จากจังหวัดขอนแก่นนะคะมาต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยร่วมด้วยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะคะเดินทางมอบเสื้อกันหนาวที่จังหวัดอุดรธานีในโครงการเสมาร่วมใจต้านภัยหนาวค่ะ นายสุรพงษ์จำจดรองเลขาธิการกศน.พร้อมกับคณะของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาได้เดินทางไปยังจังหวัดอุดรธานีเพื่อมอบผ้าห่มเสื้อกันหนาวแก่ผู้ที่ได้รับภัยหนาวจำนวน สามร้อยสามสิบ ผืนโดยได้เดินทางไปยังสามหมู่บ้านที่ได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติอากาศหนาวซึ่งได้แก่บ้านผือบ้านนายูงบ้านน้ำโสมโดยแต่ละหมู่บ้านจะได้รับผ้าห่มเป็นจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ผืนต่อหมู่บ้านโดยการไปครั้งนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทางชาวบ้านผู้พักอาศัยจากทั้งสามหมู่บ้านโดยทั้งสามหมู่บ้านมีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเป็นจำนวนมากกว่า สาม วันต่อมานายสุรพงษ์จำจดยังได้เดินทางเยี่ยมชมผลงานของกลุ่มนักศึกษากศน.แต่ละหมู่บ้านที่นำมาโชว์อาทิ เช่น ผ้าไหม การเลี้ยงหมูหลุม และการเลี้ยงไก่ดำค่ะ
ครับก็จากการที่ได้ มา แจกผ้าห่มนะครับตามโครงการเสมาต้านภัยหนาวของ กระทรวงศึกษาธิการในวันนี้นะครับของผมแล้วก็คณะทีมงานนะครับซึ่งมีหลายส่วนก็ที่อำเภอ บ้านผือน้ำโสมแล้วก็นายูงนะครับทั้งสามอำเภอนะครับเราได้รับการต้อนรับจากพี่น้องประชาชนชาวบ้านนักศึกษานะครับทีมงานกศน แล้วก็เด็กนักเรียนของโรงเรียนอย่างอบอุ่นนะฮะก็มีคนมาร่วมรับแจกผ้าห่มกันเยอะมาก แล้วก็วันนี้เราได้ข้อมูลที่ฟังแล้วก็มีความรู้สึกเป็นห่วงก็คือว่าที่อำเภอนายูงนะ เห็นว่าที่บ้านคลีวงกฏเนี่ย มี อุณหภูมิเนี่ยที่ศูนย์องศา นะครับมา สองสาม ครั้งแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอากาศ ปีนี้นะครับหนาวจริงๆแล้วก็เขาก็รู้สึกมีความชื่นใจนะที่พวกเราได้พากันนะครับ นำผ้าห่มนะครับขนมาจากแดนไกลแล้วก็เอามาแจกพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้งสามอำเภอที่ว่านี้นะครับอ๋อครับก็กิจกรรมในลักษณะนี้นะครับจริงๆเรากศนเราก็ทำมาโดยตลอดนะครับท่านเลขาธิการนะครับท่านประเสริฐบุญเรืองก็ได้นำทีมงานกศน ดูแลนะครับในเรื่องของของพี่น้องประชาชนที่ถูก ภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยหรือว่าภัยหนาวภัยแล้งนะครับเราก็ทำมาโดยตลอดก็คิดว่าในปีห้าเจ็ดนี้นะครับถ้าพื้นที่ไหนนะครับมีปัญหาภัยต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ ระดมพี่น้องกศนทั้งประเทศมาช่วยเหลือเพราะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการที่จะช่วยสังคมเรานะครับเป็นสังคมที่มีความสุขเป็นสังคมที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความอบอุ่นนะครับก็คงจะมีโครงการออกมาเป็นระยะระยะนะครับ
กรมศิลปากรสืบสานวัฒนธรรมจัดแสดงดนตรีโขนละครนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงละครแห่งชาติทั้งสามแห่งหวังเผยแพร่งานทางด้านนาฏศิลป์ดนตรีสู่สายตาประชาชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศ นายอเนกศรีหามาตย์อธิบดีกรมศิลปากรได้แถลงข่าวการจัดการแสดงนาฏศิลป์และดนตรีดนตรีโขนละครกรมศิลปากรสืบวัฒนธรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าในปีหน้าสำนักการสังคีตจะจัดการแสดงนาฏศิลป์และดนตรีณโรงละครแห่งชาติทั้งสามแห่งได้แก่โรงละครแห่งชาติกรุงเทพโรงละครแห่งชาติภาคตะวันตกจังหวัดสุพรรณบุรีและโรงละครแห่งชาติจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเผยแพร่งานด้านนาฏศิลป์ดนตรีสู่สายตาประชาชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศให้มากขึ้น ทางด้านนายประกรณ์พรพิสุทธิ์ผู้อำนวยการสังคีตกล่าวว่าที่โรงละครแห่งชาติกรุงเทพจะจัดให้มีการแสดงโขนรามเกียรติ์สองชุดได้แก่ชุดศึกกุมภกรทดน้ำชุดนนทุกอสุราโดยจะจัดแสดงในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนและการแสดงละครพันทางในเรื่องพระรอจะแสดงในเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนการแสดงละครนอกเรื่องสังทองต่อเลือกคู่หาปลาจะแสดงในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมส่วนการแสดงศิลปากรคอนเสิร์ตจะจัดแสดงทุกวันศุกร์สัปดาห์ที่สองของเดือนจะเป็นการแสดงของวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรรวมถึงการแสดงดนตรีไทยไร้รสจัดแสดงทุกวันศุกร์สัปดาห์ที่สามของเดือนเป็นการบรรเลงและขับร้องที่เน้นดนตรีเป็นหลักได้แก่ชุดหลากลีลานาฏดนตรีชุดขับขานวรรณคดีชุดธรรมะบันเทิงและชุดดนตรีไทยพรรณนา ส่วนที่โรงละครแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีจะจัดแสดงรายการศรีสุขนาฏกรรมทุกวันเสาร์ที่หนึ่งและรายการนาฏกรรมสังคีตจะจัดแสดงทุกวันเสาร์ที่สองและที่สามของเดือนและการแสดงที่โรงละครแห่งชาติจังหวัดนครราชสีมาจะจัดแสดงทุกวันอาทิตย์ที่สี่ของเดือนโดยนำการแสดงทั้งสี่รายการเวียนไปจัดแสดงจนครบทั้งสิบสองเดือนค่ะ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยวิถีพุทธเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ดรอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพร้อมด้วยนายธวัชชัยอรัญยิกผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและคณะผู้บริหารร่วมจัดงานสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยวิถีพุทธขึ้นที่พระอุโบสถกลางน้ำมรดกธรรมของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุที่มีความสงบร่มรื่นสวยงามเป็นสถานที่เหมาะสมแห่งการสวดมนต์เพื่อต้อนรับปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งโดยภายในงานจะมีกิจกรรมหลักๆคือการชมภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถกลางน้ำรับฟังพุทธประวัติและและอานิสงส์แห่งการสวดมนต์การฟังเทศมหาชาติประกอบการแสดงชมนิทรรศการพระธาตุประจำปีเกิดการฟังพระธรรมเทศนาและสุดท้ายร่วมกันทำจิตใจให้สงบและสวดมนต์พร้อมพร้อมกันในเวลาเที่ยงคืนโดยกิจกรรมที่เป็นหัวใจของการจัดงานคือการสวดมนต์ข้ามปีซึ่งจะเริ่มต้นสวดมนต์หมู่ร่วมกันบทสวดมนต์ที่สำคัญประกอบด้วยบทเมตตาหลวงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบทมหาสมยสูตรและบทสิบสองตำนานและจบท้ายด้วยการสวดมนต์ข้ามปีด้วยบทชัยมงคลคาถาซึ่งเป็นบทที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศชัยชนะอย่างแท้จริงในการต่อสู้กับกิเลสจนบรรลุความเป็นอรหันต์สัมมาสัมโพธิญาณ ทั้งนี้พระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ดรอธิการบดีในฐานะประธานจัดงานได้เมตตาเป็นองค์แสดงธรรมเทศนาเพื่อเป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิตในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เรื่องก้าวข้ามปีใหม่ด้วยใจเปี่ยมสุขนอกจากนี้พุทธศาสนิกชนจะได้กราบสักการะสิ่งมหัศจรรย์ห้าอย่างภายในมหาจุฬาคือพระบรมสารีริกธาตุเสด็จพ่อรอห้าต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อัญเชิญมาจากศรีลังกา หลวงพ่อพระพุทธโสธร และอุโบสถกลางน้ำที่เป็นมรดกของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ที่อลังการด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง และพระพุทธรูปทรงเครื่องปรางปราบมารชมพูบดี การจัดงานครั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์หมู่ จะได้รับของที่ระลึกเพื่อความเป็นสิริมงคลจำนวนมาก จากพระราชวรเมธี ดร.รองอธิการบดี ฝ่ายบริหาร อีกทั้งได้รับความสะดวกในด้านอื่นๆ เช่น อาหาร สถานที่สวดมนต์ หนังสือสวดมนต์ และรถรับส่ง ทั้งไปและกลับ โดยขึ้นได้ที่ข้างตึกแดง บริเวณสนามหลวง บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมงานไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นตลอดกิจกรรม
คณะกรรมการส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาจีนได้ประชุมระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาจีนการวัดและประเมินผลเพื่อให้แผนพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีนนำไปสู่การปฏิบัติที่มีแนวทางที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริง นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศที่สองเฉพาะภาษาจีนตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้สนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการด้วยการจัดทำแผนพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีนซึ่งเป็นการปรับการเรียนการสอนภาษาจีนให้สอดคล้องกับสภาวะการปัจจุบันที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่นเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมโลกผู้เรียนสามารถใช้ภาษาจีนในการสื่อสารค้นคว้าหาความรู้และนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้สำหรับแผนพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีนที่คณะกรรมการส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาจีนกำหนดให้มีดังนี้ มาตรการที่หนึ่งการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนได้กำหนดเป้าหมายการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนให้เริ่มเปิดสอนได้ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กรณีโรงเรียนที่มีความพร้อมสามารถเปิดในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งได้ ปรับจำนวนคาบเรียนและจำนวนนักเรียนให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพจัดกิจกรรมค่ายภาษาแบบเข้มข้นสำหรับนักเรียนระยะที่ สามถึงสี่ สัปดาห์โดยโรงเรียนศูนย์เครือข่าย มาตรการที่สองการพัฒนาหลักสูตรภาษาจีน ได้มีการพัฒนาหลักสูตรให้มีความต่อเนื่องโดยความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดทำคู่มือการใช้หลักสูตรและแนวทางการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จัดทำหลักสูตรเฉพาะสำหรับส่งเสริมกลุ่มนักเรียนที่มีศักยภาพด้านภาษาจีนให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาทักษะภาษาจีนให้มากยิ่งขึ้น มาตรการที่สามการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนภาษาจีนได้ปรับปรุงสื่อการเรียนการสอนที่มีใช้อยู่ในโรงเรียนปัจจุบันให้สอดคล้องกับแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่ปรับใหม่พร้อมจัดทำคู่มือของครู รวบรวมรายชื่อสื่อที่มีคุณภาพเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ พัฒนาและจัดทำสื่อการสอนหลักและสื่อการสอนสนับสนุนที่มีคุณภาพ เนื้อหาสาระสอดคล้องกับหลักสูตร และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มาตรการที่ สี่ การวัดและประเมินผลการศึกษา สำรวจความต้องการการเรียนภาษาจีนของผู้เรียนและการใช้ภาษาจีนในการประกอบอาชีพของหน่วยงานและสถานประกอบการ จัดการเรียนการสอนภาษาจีนตามความพร้อมและบริบทของสถานศึกษา โดยกำหนดให้ผู้เรียนเลือกเรียนตามความต้องการและความสนใจ โดยไม่ได้เป็นการบังคับ จัดทำฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาจีนให้เป็นปัจจุบันเพื่อการกำกับดูแลในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
มาต่อกันที่รายงานพิเศษค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ด้านโภชนาการและสุขภาพอนามัย ในเรื่องของมหัศจรรย์ข้าวโพดเสริมโภชนาการ กับคุณครูสมทวินศรีรีธีรกุลค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ความเป็นมาของโครงการนี้ก็คือเริ่มจากว่าครูมาศึกษาว่าบริบทของบ้านโป่งขนุนนี่นะคะ เป็นชนชนเผ่าปากากยอเนาะแล้วก็วิถีชีวิตเขาเนี่ยมีการทำการเกษตรแบบ เอ่อพออยู่พอกินนะคะแล้วก็ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการปลูกพืชเศรษฐกิจก็คือข้าวโพด เยอะแล้วก็พื้นที่การปลูกข้าวมันลดลงนะคะแล้วก็ครอบครัวบางคนก็ยากจนนะคะแล้วก็ การปลูกข้าวเนี่ยไม่พอกินนะคะแล้วก็ โครงการสมเด็จพระเทพเนี่ย ท่านพระองค์ท่านเนี่ยส่งเสริมให้มีการ เรื่องโภชนาการแล้วก็สุขภาพเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารนะคะ ครู กับชาวบ้านก็เลยร่วมกันว่าจะทำยังไง ให้ข้าวพอกินนะคะในช่วงที่ว่า ข้าวยังไม่ออกนะคะแล้วก็พอดีข้าวโพดมัน สุกพอดี
สมัยก่อนนี้คือพ่อแม่หนูเขาจะมีเผือดมีมารค่ะ แล้วก็ มี หลายอย่างค่ะ แต่ สมัยนี้ครูเขามาแนะนำว่าให้ใช้ข้าวโพดมันจะมีสารอาหารครบห้าหมู่ค่ะ อร่อยด้วยค่ะ แล้วก็จะดีกว่าเผือดมาที่เมื่อก่อนนะคะ
ผมว่ามันมาง่ายดีแล้วก็มันกินกินง่ายกินกันเด็ดมันมันหวาน มันก็กินเดียวนะ อาหารนี่นะกินกินกัน ทุกเมื่อนะ เวลาเขาไม่พอกินเราจะกินกันทุกเมื่อแล้ว
เรื่องการ ที่ว่าจะแก้ปัญหาเรื่อง ข้าวไม่พอกินนะคะ ครูก็เลยเสนอแนะเรื่อง เอาข้าวโพดใส่ ผสมในข้าวหุงด้วยให้ได้ปริมาณมากขึ้นเพราะว่าข้าวโพดนี่มี สารอาหารทางโภชนาการครบอาหาร ครบห้าหมู่นะคะ ก็เลย ทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะหลังจากที่ ได้องค์ความรู้แล้วก็มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้แก่เด็ก ในศูนย์การเรียนนะคะแล้วก็ มีการ ทำตามขั้นตอนการหุงข้าวผสมข้าวโพดก็ เด็กๆบางคนที่บ้านเนาะ ครอบครัวเนาะมีปัญหาเรื่องข้าวไม่พอกินนะคะอ่าแล้วก็ข้าวอย่างเดียวก็ไม่พอกินโดยเฉพาะช่วงที่ข้าวยังไม่สุกใช่ไหมบ้านเรามีข้าวโพดไหมคะ มีใช่ไหมคะอ่า ครูก็เลย ให้นักเรียนนะคะแนะนำการใช้ข้าวโพดผสม ในข้าวนะหุงข้าวผสมข้าวโพดนะเขาบอกว่าข้าวโพดเนี่ยมีสารอาหารครบห้าหมู่นะ อ่าทำให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตนะน้ำหนักส่วนสูงก็เพิ่มขึ้นนะอ่าเจริญเติบโตตัวใหญ่ตัวโตใช่ไหมคะอ่า ถ้าเรากินข้าวอย่างเดียวนี่เป็นยังไงคะมีแต่แป้งใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าเราเติมข้าวโพดผสมในข้าวด้วยนี่ทำให้ข้าวมีจำนวน มากขึ้นอ่าหุงข้าวผสมข้าวโพดนะคะเพื่อแก้ปัญหานักเรียนข้าวไม่พอกินด้วยใช่ไหมแล้วก็ในนักเรียนก็ได้คุณค่าสารอาหารด้วยใช่ไหมคะ อ่านะคะ หุงข้าวผสมข้าวโพดนะคะในข้าวโพดมีอะไรคะสารอาหาร ห้าหมู่มีอะไรคะ ใครรู้บ้างคะยกมือขึ้น อายุทีละคนนะคะอ่ามีอะไรคะ อ่าโปรตีนอ่า
โปรตี น
แล้วก็มีอะไรคะ
คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรต
วิตามินด้วยนะวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง นะคะเราเรียนเรื่อง หุงข้าวผสมข้าวโพดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปเรียนปฏิบัติกันนะคะ นะคะก่อนอื่นนะคะที่เราจะมีวิธีการทำ เอ่อข้าว หุงข้าวผสมข้าวโพดนะคะเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะแล้วก็มีเตรียมวัตถุดิบด้วยอย่างเช่น ต้องมี ข้าวโพดนะคะก็มีข้าวโพดนะคะแล้วก็มีข้าวข้าวเจ้านะคะไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะข้าวเจ้านะคะแล้วก็ มี มีหม้อนะคะมีหม้อเป็นอุปกรณ์ที่เราจะหุงใช่ไหมคะแล้วก็มีเตาไฟ นะคะเตาไฟเดี๋ยวเราเอาไปตั้งตรงนั้นใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ อ่า อันนี้คืออุปกรณ์และวัตถุดิบเนาะที่จะ เอาไปหุงข้าวนะคะผสมข้าวโพดนะคะหลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอามานะคะทำอย่างนี้นะคะเอามีดฝานบางๆนะคะ อ่าฝานบางๆอ่านะคะ หลังจากที่เราฝานข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถ้วยนะคะใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะคะ อ่า ให้ได้หนึ่งส่วนนะคะ จากที่เราใช้ข้าวสามส่วนใช่ไหมคะใช้ข้าวโพดหนึ่งส่วนนะคะหลังจากได้แล้วก็วางไว้ก่อนใช่ไหมคะอ่านอกจากนั้นเราก็ เอาข้าวมาล้างก่อนนะคะเอาน้ำใส่ใช่ไหมคะอ่าล้างน้ำหรือว่าการซาวข้าวนะคะ ล้างนี่ยังไม่สะอาดเราก็เท เทออกก่อนนะคะ หลังจากที่เราฝานข้าวโพดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาใส่ถ้วยนะคะใส่ถ้วยแล้วก็เอามาผสมในข้าวสารนะคะ ผสมในข้าวสาร นะคะ เอาลงในหม้อนะคะแล้วก็เอาเติมน้ำเข้าไปนะคะอ่าให้น้ำท่วมข้าวนะคะ แล้วเราวัดดูให้ได้สองข้อมือนะคะ อ่านี่นะคะ นิดนึง อ่าโอเคนะคะ นะคะเด็กๆตอนนี้เราอยู่หน้าเตาแล้วนะคะหน้าเตาแล้วก็ เอาฟืนนะคะ จุดให้ติดใช่ไหมคะแล้วก็เราก็เอาหม้อตั้งนะคะเอาหม้อตั้งข้างบนนะคะอ่า ปิดฝาไว้นะคะอ่าปิดฝาไว้ตั้งไว้นะคะเดี๋ยวถ้าเราเดือดถ้ามันน้ำมันเดือดแล้วค่อยเอาช้อนหรือว่าไม้พายคนนะคะ เดือดละนะ เด็กๆดูนะคะตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะอ่าหลังจาก เราตั้งบนเตาแล้วก็เราหรี่ไฟให้มันหรือว่าเราเอาฟืนออกให้มันไฟอ่อนนะคะเพื่อดงข้าวให้มันสุกนะคะ ฝั่งนี้ด้วยอ่ะอยากมานั่งนี่ให้เต็มก่อนละนั่งข้างหลังนี้ก็ได้อ่ะแหวน หลังจาก ปฏิบัติ ในเรื่องการหุงผสมข้าวโพดแล้วก็มาสรุป องค์ความรู้อีกทีกับร่วมกับนักเรียนนะคะแล้วก็มีการติดตาม ผลเก็บข้อมูลเรื่องการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเป็นตัวชี้วัดว่า เด็กเขามีการเจริญเติบโตหรือพัฒนาการอย่างไร มีการพัฒนาขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ มีการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มเด็กที่เขากินข้าวอย่างเดียวกับ เอาข้าวโพดผสมในข้าว นะคะก็คือการหุงข้าวผสมข้าวโพดว่ามันพัฒนาการดีกว่า กินข้าวอย่างเดียวอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเราปฏิบัติ เรื่องอะไรคะหุงข้าวผสมข้าวโพดใช่ไหมอ่าปฏิบัติมาแล้ว แล้วก็เผื่อคนไหนบ้านใครนะมีข้าวไม่พอกินใช่ไหมก็เอาไปแก้ปัญหาได้ใช่ไหม รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอร่อยไหมคะเด็กๆ อร่อย แล้วผลการ จัดขบวนการเรียนรู้ปรากฏว่า คนที่เด็กกลุ่มที่เขากินข้าวหุงผสมข้าวโพดเนี่ยพัฒนาการเรื่อง เอ่อ น้ำหนักส่วนสูงเขา ดีกว่าเนี่ยค่ะ ก็คือพัฒนาการตามวัยมากกว่าเพราะว่าข้าวโพดนี่มันเป็นการเสริมเรื่องโภชนาการให้แก่เด็กค่ะ หลังจากที่เรา พอดี ครูมีการสอนให้เด็กแล้วก็ให้เด็กเนี่ยไปถ่ายทอดให้แก่ผู้ปกครองแล้วก็ ครูก็มีการแนะนำให้ชาวบ้านในชุมชนด้วยนะคะ นำไป เอาไปแก้ปัญหา ในกรณีที่บ้านไหนถ้าเขามีปัญหาเรื่องข้าวไม่พอกินก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยค่ะโดยการนำข้าวผสม ในข้าวหุงอะค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ค่ะ และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือจะชมคลิปข่าวการศึกษาย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช อี ที วี นิวส์ ไทย ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณพาฝันปิ่นทอง ดิฉันวัฒนีสกาง พร้อมด้วยทีมงาน ETV ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ